ส่งอาหารกันดีกว่าเรา ใช้ท่านเทพเนี่ยดีสุดแล้ว ขายาว ขอดูหน่อยวันนี้ห้ามอะไร ร้อยสามสิบวิ ระหว่างการส่งไม่สามารถได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ไม่สามารถปนเปื้อนได้ โอเค ขอดูพื้นที่หน่อย อ๋อ โอเคเลย ถ้างั้น ปุ๊บบินนี่ ลงนี่ วิ่งนี่ได้ สบาย ไม่สามารถปนเปื้อน และไม่สามารถได้รับบาดเจ็บก็คือวิ่งได้ โอเค วิ่งได้ก็สบายแล้ว น่ะ จำได้ จำทางได้ ปั๊บ
いざ。
งั้นเราก็บินได้นี่หว่า พอเราขึ้นนี่เสร็จปุ๊บเราก็บินไปได้เลยนะเนี่ย เอาว่า โอ้โห ฉลาดสุดๆ เฮ้ย รอบแรกก็ผ่านแล้วอะ โอ้ย อดโชว์ปีกเลย คือไอ้พวกนี้คือเขาชอบมา เขาเรียกว่าอะไรนะ กินลมชมวิวกันเหรอ ทานอาหารไปกินลมไปอะไรพวกนี้วะ ดูวิว ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน โถ ส่งจนชำนาญนะบอกเลย ของง่ายๆ ไอ้อันเนี้ยมันชอบยากอะ ไอ้เมืองเนี้ย มา แปดสิบวินะครับ ระหว่างนั้นไม่สามารถบินได้และไม่สามารถปีนได้ แต่วิ่งได้แล้วก็ได้รับบาดเจ็บได้ โอเค นี่เราวาร์ปนี่เราวิ่งอ้อมนี่ปุ๊บปุ๊บ ไม่สามารถปีนเดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่สามารถปีน ไม่สามารถบิน อะไรวะเนี่ย แล้วกูจะไปไงวะเนี่ย วิ่งนี่ เก็บให้หมด เนี่ยแล้วมันจะขึ้นได้เหรอวะ ต้องลองดูอ่ะ ไม่ เอ้ย อ๋อ ได้รับบาดเจ็บได้ ไม่โดน ไม่โดน หลบ หลบ ไม่โดน หลบ เฮ้ย โอ้โห ลืมเก็บผีเสื้อ โอ้ย สบาย มียากกว่านี้อีกปะ เนี่ย โคตรเก่งเลยกู วิ่งไงวะเนี่ย ไม่ให้ปีน เฮ้ย ปีนปะวะ เมื่อกี้ถือว่าไม่ปีนใช่ไหม ไม่นับ ไม่นับ เมื่อกี้ไม่นับ เอาว่า quest ที่สองว่ะ นิ่มๆ สบาย มา ตัวที่สาม โอเค ของง่ายๆนะ รอบนี้ เจ็ดสิบวินะครับ ระหว่างนั้นไม่สามารถบิน ไม่สามารถปีน และไม่สามารถปนเปื้อนได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้ามบิน ห้ามปีน ห้ามเปียก อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่ เราวาร์ปนี่ วิ่งอ้อมเอาได้ สบาย ห้ามบิน ห้ามปีน ห้ามเปียก อะไรวะ เฮ้ย ทำไมมันอยู่สูงยังอะ ห้ามบิน ห้ามปีน ห้ามเปียก แต่บาดเจ็บได้ โอเค สบาย ง่ายแท้ล่ะ ง่าย บอกเลยง่าย โอ้โห โคตรง่ายเลย อะไรวะเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห ง่ายจัด อะไรวะ จบ จบแล้ว หกสิบเพชรหน่อๆ เอาเรื่องว่ะ